นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ โสนไสโย บันพายาบอลมสีสุนใส ต้นแกนเงา จอมเจียงเจ้าจอมจากบนสู่เสยสักสอบหกเท้ากอมกับกันเป็นที่นางอัศจรรย์เสียงเนืองนั้นละเกือนกองเสียงตื่นตองสากุ คนเทพาใจสันสถานปันทางปวงทางเขาหลวงสิน โนลาดไว้วันวาดถวยสารทางสตาบริพันธ์เจตสารทงความขันปรินดานทั้งเขาจักรวันไกวกวาดแกว้งทั่วทุกแห่งหนไป วุฒิขลังปางวันเต็นโตเทโวคือว่าลานทางสองเลิศแล้วกับทางแม่ออกแก้วใส่สมอนกับทางพญาเวสสันดรต้นพานเงาจอมเจียงเจ้าสนใสปัญญาไว้เกิดมอมอกับทางนางหน่อยนอพุทธดี ตัว เป็นวันละมเหสีแก่นเงา พระการสาเจ้าทางหกจึงลงมาปานสมชุมนุ่มสาโลภพำพร้อมโอ้ยอ่อนน้อมเป็นดันเนื้อเดียวกันยันท่าในกาลยามใดตันท่าในกาลยามนานบ้านอินทาเทนลาดต้นองอาจในตะวันติงสา สัญญาทาลาปวัชิตวาก่อยังห้ามฝนโบกข้า ลังพัดเทขจาตกลงมาในคงเขตประเทศที่สาลาตมทางปากาสินตุมสาธา ภิกขเวโดลาเพียงโสทางลายยามเมื่อหายโศกเศร้าและสุขา สัมเพลันทาชาวเมืองมวลทุกหมู่สร้างผู้พร้อมหมู่มวลมาทั้งเสนาและมนตรีทั้งเศรษฐีและถวยขาในมาพร้อมฝูงหมู่ธนุหารฝูงอาจารย์และนักปราชญ์อามาตย์พร้อมฝูงหมู่เนืองนองนับว่าได้สิบสองอาคู เพนี้เขามีใจยินดีบ่โศกเศร้าให้หำเฮาเต็มดงในไผ่พุ่งหิมวาดเนื้อนกขาดใจตายพึกสว่างใบล้นดอกไม้มนมองดวงในไผ่ควงรถสมาด ห้องให้ขาดสายโยบโศบกาบตินละจ้องละใจเอาบาดไทยทุนโพ มยินอารมณ์ลำบากเขิดยากด้วยดอมเท้าบาบาบ่เมื่อเมืองปลานุ่มเมืองทั้งสิบนิ้วตั้งไว้เหนือวางคิ้วกับไว้สาธุการ ข้าน้อยขอวอนวานดอมสองกุมมันแก่นไทยห้องหำให้ ลูกอกโยวอนวอนเชิญผู้ทอนแจ่มเจ้ากับทางนางนองเงามิงมาสีต้นเป็นวรมเหสี เลิศแล้วขอจงเมื่อพันแผ่วแก่สีพีด้วยสี สวัสดี บอนลามไว้พระเวสสันตาเจ้าด้วยบทบาทพระคาถาวางตา วันจนุมสิทสโลราชาราชังกะเลธโน โอโพดังนี้เป็นข่าว ตั้งแต่พระบาทเจ้าเจรจางนี้เมืองมา อาถาเครื่องใจไพ เหตุว่าพระนี่เมื่อบ่ได้สิเป็นเจ้า นะแผ่นทะลุ โอ้ยโอ้ย นามนาเชิญพระนิเมื่อเป็นเป็นคำปากเกตเก่าเชิญพระนิเมื่อเป็นเจ้าเจียงจอมพูนภาพสากลแหล่งลามแก้มไผ่ฟ้าโมเสนาเมืองขอหยุดสักเครื่องพันแผ่ว นะเชิญพระนี่ขึ้นเมื่อสถิตผาสาทแก้วให้มันหงเฮืองหุ่มเชิญพระนี่ขึ้นเมื่อชมหมื่นหกพันนางหนุ่มนาหาว นะเชิญพระนี่เมื่อเป็นเจ้าแก่สีพิมพ์โอโพสองกษัตริย์ โอ้ แก่นไทยบอกควรพระสิปะศิลานครไว้ให้มันเศร้าเป่าสนมอง นะเชิญพระในเมื่อปุ่นป่องของเมืองเลี้ยงไผ่ฟ้าเชิญทางโลกสะไพลานางแก้วมิงมาสิงเชิญพระนี้ขึ้นเมื่อหาพุทธสันดีแม่ออกแก้วทับกับทางองค์พันแผ้วพญาพอปิดตาง เชิญพระนี้ขึ้นเมื่อเลี้ยงทาลกาลูกน้อยอ่อนเชิญทอนเท้าเมื่อตุ่มดอกไผ่พูน เยี่ยม น เชิญพระนี้ขึ้นเมื่อห้องวิสัยโอนภาษาเชิญมาละจอเดียวนี้ยาสุนานสังสิปะศิลานครไว้ทางเมืองในสุนเป่าสาบ สังศิลาเป่าเสือทางบ้านในมนมอง เชิญพระในเมื่อปุ่นป่องของเมืองเลี้ยงไผ่ฟ้างามยิ่งหนักว่าสาวสวรรค์ตามประเพณีอาชญาธรรมดังเก่าเป็นเท้าเราสองทีมชักคติยปะพังนิธิตังก็สนิทบรบวนสมควรแล้วทอนี้สิลงแล้ว ก่อนได้โอ